สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เรามีสมาชิกมาร่วมทริปด้วยนะคะ Move On Story วันนี้
มาไหนคะ
เป็นช่วงโควิดเนาะเราก็เลยพามาเที่ยวสวนนะคะ
ตอนนี้เราหนีเข้าป่าไปแล้ว อันอื่นไปไม่ได้แล้วก็เลยมากินข้าวป่า
อืม
ซึ่งเป็นเที่ยวสวนของพ่อเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าแกปลูกอะไรไปมั่ง เดี๋ยวไป
ค่ะ
เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ แล้ววันนี้เราจะมากินอะไรที่ป่า ที่สวน ลองติดตามนะคะ
อ่า โอเคค่ะ
ไป ดูข้างนอกสวนกัน นี่บรรยากาศ ถืออะไรมาคะเนี่ยเต็มไม้เต็มมือเชียว
อะไรนะเสบียงนี่ระวังเนาะมาขายประตูจะได้เอาของลง เรากลางตรงไหนได้วะ
เนี่ยเราต้องได้ตรงริมประตูนี่แหละ สวนที่มีประตูที่เหมือนไม่มีประตูนะ
<laughs> นี่ค่ะมาสวนหมอชัย แล้วก็ไขประตูเข้าไปก่อน เชิญค่ะ นี่ตรงนี้ได้อยู่เนาะ
ใช่เนี่ย โอเค กลางกัน
ทำไมต้องปีนขนาดนั้นด้วย ไม่แต่เดี๋ยวจะขี้เกียจไปเอาเก้าอี้
ไม่ต้องปีนไม่ต้องเอาเก้าอี้มานี่ถือเสาให้พี่
นี่ไงเดี๋ยวหนูก็ตอนแรกให้พี่จับทางนี้ไง ถึงว่ามานาก็ต้องกินขันน้ำแบบนี้
เข้ากับบรรยากาศ
นี่พาไปดูกล้วยนี่ลูกกล้วย กล้วย
โอ้โหมันแตก
ใช่กล้วยลูกใหญ่มากกล้วยหอมทองนะคะนี่มีอีกเครือหนึ่งเครือนี้ โอ้ยอันนั้นใหญ่มาก นี่ โอ้ยอันนี้สุกแล้วด้วยอ่ะอยากเด็ดกินเลยดูสิ
ไหน
เนี่ย
อันนี้กล้วยหอมทองเดี๋ยว
อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่ป่ะคะ เนี่ยต้นเนี้ย
ไหน
หรือกล้วย
โอ้กล้วยไข่
ไข่ใช่ไหมดูข้างบนมันเหลืองแล้วด้วยอ่ะดูสิ
ไหน
เนี่ยนะ
เออใช่
เนาะสวย
นี่เหลืองแล้ว
ค่ะ พามา เที่ยวป่า เพราะว่าโควิดนะคะไปไหนไม่ได้
โอ้โหต้นนี้อ๋อคนละต้น หรือว่ามีสองเครือเลย
คนละต้นคนละต้น พริกอยู่ตรงไหนวะ
นี่ อยู่ข้างหน้าสวน
นี่อันนี้มะม่วง
นี่ฝรั่งกิมจู มีฝรั่งเก็บได้ไหม
ดู ต้นเตี้ยมากแต่ลูกดิลูกดกลูกเต็มเลย
นี่มะม่วงอกร่องของพ่อบอก มัน
ลูกมัน
ปีนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันดก แล้วมันก็ น้ำมันน่าจะเยอะไปหรือว่าไงก็ไม่รู้
อ๋อนี่ดูค่ะ
พ่อบอก
นี่ ลูกห้อยตองแตงหมด เละพื้นหมดเลย ลูกมันโด่งมากเลยจริงๆ
ใช่ลูกมันดก
แต่ลูกมันเละ <coughs> เหมือนมันแย่งกัน
พ่อแบบเสียดายเนาะแกก็เลย
นี่ค่ะ
ไม่ตัดทิ้ง
สวย
ไม่ใช่
นั่นมีอันที่สวยๆพ่อคัดไว้แล้ว ห่อถุงไว้แล้ว
ร้านดอกไม้
นี่ปลอดสารเคมีนะคะ
ใช่ หิวข้าวแล้วน้องเฟิร์น เก็บพริกไปทำส้มตำ
เอ๊ะมา แล้วเก็บพริกไปทำส้มตำกันนี่ทำน้ำพริกกะปิก็ได้
เออมะเขือพวง
นี่จริงๆต้นนั้นพริกแดงเยอะกว่าอีกนี่เอามาเก็บ
นี่มะเขือพวง
เดี๋ยวพริกมันแห้ง
โอ้แดดแรงมากบอกเลย
ใช่
โควิดมาเจอแดดนี่ตายเลย
นี่มาฆ่าเชื้อนะเนี่ยมาตากแดดฆ่าเชื้อโควิด ประมาณนี้น่าพอ
เอาไป
มะละกอเราต้องเก็บไหม
เออ
มะละกอเราเอามา
นี่เอามะเขือไป
นี่แต่ดูมะละกอ
กินกับ
มะละกอที่สวนดู ใหญ่กว่าต้นแขนพี่แพทอีก อุ้ยมะเขือเปราะ
เออเก็บไปด้วยเก็บไปกินกับ แก้เผ็ด
เก็บแบบไม่มีหัว โอ้ยน้ำเยอะ
ปลาร้า
ของนัวขาดไม่ได้
ขาม
หอม หอม หอมมะนาว
หอมมะนาวนะ
เฮ้ยบอกร้อนจะตายแล้วความร้อนก็ลำบาก
ชิม นี่ก็เป็นบรรยากาศการกินข้าวป่าของเรานะคะ
อาหารป่า
มีอะไรบ้างเฟิร์นยังไม่ได้บอกเลย
มีปลาหมอเผา ตัวใหญ่
จับเองจากสา
<laughs> จากร้าน แล้วก็ไก่ย่าง
<laughs>
ต้มตำ อาหารกินง่าย
เป็นไงคะบรรยากาศ บรรยากาศเป็นไง
ๆอากาศดีค่ะ
ร้อนนะ ร้อนแต่มีลม
ถ้าแดดมันร้อนแหละแต่ว่ามันมีลมนี่มีเขาด้วยนะเห็นไหมคะ
เออพาไปดูภูเขา นี่
บรรยากาศดีอะค่ะ
นี่เทือกเขาภูพาน หวานมั่ว ใช่เพราะว่าเราหนีจากโควิดไปไหนไม่ได้
อืมใช่
ก็เลยมากินข้าวอยู่นาแล้วกัน <laughs> ระวังก้างนะป้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ลาเลยดีกว่า
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีส้มตำก็ตาย
ตำอร่อยจัง
นี่แหละกินข้าวอยู่บ้านตาดีๆนะเรา เอาหนึ่ง
นี่เอาไปไหมปีไหมเอาไหม นี่ไงนี่มีแต่เนื้อ ไม่ชอบแทะกระดูก มาไปตักแต่ชิ้นมีกระดูกไว้
แล้วก็อยู่มันๆเนาะ หมดไปแล้วหนึ่งตัว หัว
น้ำจิ้มเขาอร่อยไหม
มันพี่ไก่ธรรมดา
ไปจิ้มละ เอาข้าวไหมน้องวีก่อน เอาไหม พี่ควักให้ หมดนี้ไปดำนาไงไปดำนาได้แล้วนะถึงคิวแล้ว พอไหมครับ
ไม่พอ
พี่เอาไหม เอาอีกนิดหน่อยไหม พอนะ
ครับ
เห็นไหมถ้าซื้อมา20 บาทไม่พอนะกระติบหนึ่งจะหมดแล้วนะ
น่ากลับไปถึงบ้านยายบอกหาข้าวกินไม่เจอ
เออแล้วยายรู้ป่ะ
รู้ครับ
ยายบอกว่าอะไร
เดี๋ยวก็เอาไปเลย
ว่า ว่าลืมอะไรยังไม่ไปถึงไหนกันอีก นี่หัวหน้าแก๊งยังไม่อิ่มกันเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่หัวหน้าแก๊งนะคะ
<laughs>
นี่แหละท่านหัวหน้า
หัวหน้าแก๊ง ดูเหงื่อ
ของท่านหัวหน้าร้อนตับแลบแล้ว